MD Machinery and Supply เราเป็นบริษัทนำเข้า และจัดจำหน่ายเครื่องจักรในวงการพิมพ์จากต่างประเทศ แบรนด์ชั้นนำระดับโลกที่มีคุณภาพผ่านการคัดสรรและเป็นที่ยอมรับเพื่อรองรับทุกมาตรฐานงานพิมพ์ โดยทางเราเน้นรายละเอียดการคัดสรรเครื่องจักรในทุกขั้นตอน เครื่องพิมพ์นำเข้าทุกเครื่อง จะถูกตรวจเช็คสเปคโดยละเอียดจากโปรแกรมเช็คสเปคมาตรฐาน ก่อนนำเสนอแก่ลูกค้า โดยเน้นการเช็ครายละเอียดอุปกรณ์ที่ติดมากับเครื่องพิมพ์นี้ ว่ามีครบตามมาตรฐานรุ่นและปีหรือไม่ หรือมีอุปกรณ์ใดที่ขาดตก และเป็นสาระสำคัญหรือไม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการใช้งานจริง ขั้นตอนการตรวจสอบสภาพเครื่องพิมพ์ในต่างประเทศ MD Machinery and Supply ให้ความสำคัญในขั้นตอนนี้เป็นอย่างมาก เพราะเป็นกุญแจสำคัญที่จะมีผลกระทบต่อคุณภาพเครื่องพิมพ์ ในการผลิตงานคุณภาพ และมูลค่าที่จะได้รับจากการลงทุนของลูกค้า สภาพจริง และความสึกหรอของเครื่องพิมพ์ที่ถูกตรวจสอบนี้จะต้องถูกประเมินอย่างละเอียด ว่าสามารถปรับปรุงแก้ไข Overhaul ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมทำงานได้อย่างสมบูรณ์จริงมากน้อยเพียงใด เมื่อเครื่องเดินทางจากท่าเรือมาถึง เอ็ม ดี ทีมงานจะขนย้ายเครื่องพิมพ์เข้าโชว์รูมเพื่อเริ่มกระบวนการตรวจเช็ค ล้าง ทำความสะอาดพ่นสี และ overhaul ตามลำดับต่อไป การตรวจรับเครื่องภายในตามรายละเอียด checklist ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ เพื่อตรวจสอบ อุปกรณ์ อะไหล่ สภาพเครื่องโดยรวม หลังตรวจเช็คอะไหล่ และอุปกรณ์ภายนอกเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มขั้นตอนทำความสะอาดเครื่องพิมพ์และส่วนต่างๆ เมื่อขั้นตอนการทำความสะอาดเสร็จสิ้น ทางเราจะเริ่มตรวจเช็คตามรายการมาตรฐานสำหรับอะไหล่และอุปกรณ์ภายในเครื่องพิมพ์ ซึ่งมีมากกว่า หกสิบ รายการ เพื่อสรุปรายการชำรุดสึกหรอ หรือต้องการการซ่อมแซม เปลี่ยนอะไหล่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขั้นตอนการติดตั้งเครื่องพิมพ์ โดยส่วนมากเครื่องพิมพ์จะถูกติดตั้งเพื่อทดสอบที่โชว์รูมของเรา หรือในสถานที่ของลูกค้าในบางกรณีโดยก่อนงานติดตั้งทีมงานของเราจะเข้าไปสำรวจสถานที่เพื่อตรวจสอบความพร้อม หลังจากนั้นทีมงานจึงเริ่มงานติดตั้ง และประกอบเครื่องพิมพ์ในลำดับต่อไป เมื่องานติดตั้งเครื่องพิมพ์เรียบร้อย ทีมงานจะทำการทดสอบความสมบูรณ์ของเครื่องพิมพ์ ตามแบบฟอร์มมาตรฐาน ตรวจสอบการพิมพ์พื้น พิมพ์สกรีน ความตรงของภาพพิมพ์ และทดสอบงานจริงของลูกค้าตามลำดับ เราสามารถตอบโจทย์ และพร้อมให้บริการด้านเครื่องจักรสิ่งพิมพ์อย่างครบวงจร
การควบคุมสีในงานพิมพ์ให้แม่นยำและสม่ำเสมอ คือหัวใจสำคัญ และเป็นอีกหนึ่งความท้าทาย เรามีโซลูชันที่จะเปลี่ยนความท้าทายนั้น ให้กลายเป็นความได้เปรียบทางธุรกิจของคุณค่ะ ขอแนะนำ Rutherford Automate Color Control ระบบที่จะเชื่อมต่อและสั่งการแท่นพิมพ์ของคุณโดยอัตโนมัติ ตั้งแต่การตั้งค่าสีเริ่มต้นด้วยข้อมูล Shift สาม สู่การสแกนแผ่นพิมพ์ด้วย X-Rite IntelliTag สอง ที่รวดเร็วและแม่นยำ เพื่อส่งข้อมูลกลับไปปรับแก้สีบนแท่นพิมพ์แบบเรียลไทม์ค่ะ ผลลัพธ์คืออะไรนะหรือคะ คือการลดเวลาเตรียมงานพิมพ์ได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดการสูญเสียกระดาษและหมึกได้อย่างมหาศาล และที่สำคัญที่สุดเราไม่ได้ใช้สายตาในการตัดสินอีกต่อไป แต่ใช้ข้อมูลที่แม่นยำทำให้ช่างพิมพ์และลูกค้ามองเห็นมาตรฐานสีเดียวกัน เพราะฉะนั้น Rutherford ไม่ใช่แค่เครื่องมือวัดสี แต่คือระบบที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และยกระดับคุณภาพงานพิมพ์ของคุณให้เหนือกว่าคู่แข่ง สร้างความมั่นคงในทุกโซนสี และสร้างความมั่นใจสูงสุดให้กับลูกค้าของคุณค่ะ ในโลกของอุตสาหกรรมการพิมพ์ การแข่งขันสูงขึ้นทุกวัน คุณภาพที่สมบูรณ์แบบคือสิ่งเดียวที่จะสร้างความแตกต่าง และการตรวจสอบด้วยสายตาเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป เราขอแนะนำ ไอมา Vision StarPrint เจ พี หกห้าศูนย์ เป็นโซลูชันที่จะมายกระดับมาตรฐานงานพิมพ์ของคุณ สู่ความเป็นเลิศค่ะ ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนานของต้าเหิง Imaging นี่คือเทคโนโลยีรุ่นที่ ห้า ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เริ่มตั้งแต่ระบบป้อนกระดาษให้ความสม่ำเสมอและต่อเนื่อง สามารถกำจัดได้ทั้งฝุ่นและไฟฟ้าสถิต จัดเตรียมชิ้นงานให้พร้อม เพื่อให้การตรวจสอบสมบูรณ์แบบที่สุด หัวใจสำคัญคือระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ ที่จะทำหน้าที่เหมือนดวงตา ตรวจจับทุกตำหนิได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นหมึกเปื้อน หมึกขาด รอยขีดข่วน การพิมพ์เหลื่อม สามารถตรวจจับความแตกต่างของสีที่ซับซ้อนในงานปั๊มฟอยล์และงานปั๊มนูน และนี่คือความสามารถพิเศษที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานของคุณ ระบบ Tool Rejection ที่ใช้แรงดันอากาศสูง คัดแยกชิ้นงานเสียโดยไม่สัมผัสพื้นผิว ทำให้คุณสามารถตั้งค่าให้คัดแยกตำหนิร้ายแรง ออกจากตำหนิเล็กน้อย ไปยังถาดรับคนละส่วนได้อย่างอิสระ ช่วยให้ทีมของคุณวิเคราะห์ปัญหาที่ต้นเหตุ และลดการสูญเสียได้อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เพิ่มประสิทธิภาพลดของเสียและสร้างความน่าเชื่อถือที่เหนือกว่า มาพิสูจน์เทคโนโลยีที่จะเป็นอนาคตโรงพิมพ์ด้วย ไอมา Vision โซลูชันอัจฉริยะ เพื่อคุณภาพที่ยั่งยืนค่ะ
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายหมึกพิมพ์และอุปกรณ์การพิมพ์จากผู้ผลิตชั้นนำระดับโลก โดยทุกผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานในระดับสากล ผ่านการทดสอบคุณภาพทั้งในห้องทดลองและบนเครื่องพิมพ์จริง เพื่อให้เห็นถึงผลลัพธ์และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้า ด้วยการสนับสนุนที่ดีและการทำงานอย่างใกล้ชิดกับผู้ผลิตในต่างประเทศอย่าง ที แอนด์ เค Toka Frimpex Radial ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากล โดยมีหลักสำคัญคือความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราเติบโตจากการลงทุนในเทคโนโลยี และยกระดับการบริการที่สามารถตอบรับทุกความต้องการของลูกค้า ด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม เรามีการพัฒนาในส่วนงาน Ink Lab ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย องค์ความรู้จากผู้ผลิต พร้อมทีมงานที่มีความรู้และประสบการณ์สูง สามารถให้คำปรึกษาเกี่ยวกับระบบบริหารจัดการสี และหมึกพิมพ์แก่ลูกค้า เราพร้อมเป็น partner ที่ดีกับลูกค้า เพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพ ในการผลิตงานพิมพ์ออกสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศ เพื่อการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนสำหรับลูกค้าทุกท่านอย่างดีที่สุด
หยุดก่อน ถ้าคุณต้องการเลือกซื้อ ซี ดี พี สักตัว แต่ยังดูคลิปนี้ไม่จบครับ เพราะการเลือกซื้อ ซี ดี พี ที่ถูกต้องจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของงานพิมพ์และลดต้นทุนในการผลิตครับ รู้ก่อนตัดสินใจก่อน ได้เปรียบก่อนทำไมหลายโรงพิมพ์ถึงเลือกใช้ ซี ดี พี Kodak คำตอบคือ เพราะ Kodak มีประสบการณ์ในการผลิตเครื่อง ซี ดี พี แบบ thermal มากกว่า ยี่สิบ ปี เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอย่าง ที เอช ไฟว์ รุ่นล่าสุด ออกแบบให้เฉพาะกับเครื่อง ซี ดี พี Kodak รุ่น Veriset เท่านั้น เครื่อง ซี ดี พี บางรุ่นในท้องตลาดให้คุณภาพของเม็ดสกรีนบนเพจที่ไม่คมชัด แต่ ซี ดี พี ของ Kodak มีเทคโนโลยีแบบ ที เอช ไฟว์ Thermal Imaging จะสร้างเม็ดสกรีนที่มีความคมชัดสูง เก็บรายละเอียดของภาพได้ดีกว่า พูดง่ายๆคือถ้าเม็ดสกรีนมีความคมชัดสูงทำให้คุณภาพของงานพิมพ์ สามารถเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน และให้เม็ดสกรีนที่มีความสม่ำเสมอทำให้ช่วยลดการผิดเพี้ยนของสี ช่วยลดปัญหาของเสีย และลดต้นทุนในการผลิต เครื่อง ซี ดี พี Kodak มีความแข็งแรงทนทานสูง ค่าซ่อมบำรุงต่ำ ใช้งานไปยาวครับ หมดปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจในการซ่อมบำรุง ทางบริษัท MD.Machinery มีจำหน่ายเพจ Maxima Pro ซึ่งเป็นเพจ Double Layer มีความคงทนสูง มีคุณภาพสูง สามารถพิมพ์ได้ทั้งระบบ Conventional และ ยู วี เราไม่ได้ขายเครื่องและจบ แต่เราคือ partner ที่พร้อมดูแลคุณด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์สูง อย่าลืมติดต่อ MD.Machinery นะครับ
เพิ่มประสิทธิภาพงานพิมพ์บรรจุภัณฑ์ของคุณ ด้วยเครื่องปั๊มอัตโนมัติจากบริษัท MD.Machinery and Supply ตัวเครื่องมาพร้อมระบบฟังก์ชันการทำงานอัจฉริยะมากมาย อาทิเช่น สายพานลมดูด ชุดกระทุ้งหรือ stripping ที่จะช่วยแกะงานของคุณก่อน และที่สำคัญครับ ตัวเครื่องมีระบบ Gripper Remover ที่ช่วยแกะงานของคุณให้เสร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับส่งต่อไปแผนกต่อไป โดยที่ไม่ต้องแกะงานเลยครับ
ความเร็วสูงสุด เก้าพัน แผ่นต่อชั่วโมง ทั้งไดคัตและลอกเศษ เพิ่มกำลังการผลิตและลดเวลาการส่งมอบได้อย่างชัดเจนค่ะ เรามีทีมช่างผู้ชำนาญการตั้งแต่การติดตั้งอบรม การดูแลรักษาเครื่องด้วยทีมช่างของพวกเราเองค่ะ
MD.Machinery เป็นเพื่อนคู่คิด ด้านงานพิมพ์และงานบรรจุภัณฑ์ สนใจสอบถามข้อมูล ทักแชทหรือโทรได้เลยนะครับ
มาดูงานพิมพ์ของ Hybrid Digital Inkjet ของ Hand Label กันค่ะ พิมพ์ด้วย Digital Inkjet สี่สี และมี สอง สีพิเศษ สีส้มและสีม่วง ช่วยให้ได้สีตรงตามไฟล์งานของลูกค้า สีสดคมชัดครบทุกจุด เครื่องนี้สามารถพิมพ์รองพื้นขาวบนงานสติกเกอร์ใส หรือเมทัลลิก รวมไปถึง shrink film มีออปชั่นสำหรับปั๊มฟอยล์เงินฟอยล์ทอง และเคลือบเงาเคลือบด้าน เพิ่มลูกเล่นให้กับฉลากดูหรู ดูพรีเมียม รองรับวัสดุได้หลากหลาย เช่นฟิล์ม พลาสติก กระดาษ สติกเกอร์ และฟอยล์ ครบทุกวัสดุพิมพ์งานฉลาก ตอบโจทย์ทั้งงานพิมพ์ยอดสั้น และงานพิมพ์จำนวนมาก โดยต้นทุนต่ำและไม่เสียเวลาทำเพจ รับงานได้ไม่จำกัดดีไซน์ ทำให้คำนวณต้นทุนต่อชิ้นง่ายมาก เครื่องเดียวจบทุกงานฉลาก ประหยัดเวลาและลดงานเสีย พิมพ์ไวต้นทุนต่ำ กำไรเห็นๆ เครื่องนี้แหละที่ธุรกิจงานพิมพ์ฉลากยุคใหม่ต้องมี มาดูระบบ แอล อี ดี ยู วี พลังสูงที่ติดตั้งกับเครื่องพิมพ์ Offset ช่วยให้งานพิมพ์ของคุณแห้งสนิททันที หมดปัญหาหมึกเลอะหรือสีติดซ้อนกัน ติดตั้งระบบ แอล อี ดี ยู วี ปรับขนาดตามโครงสร้างเครื่องจักรได้ ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงขึ้น งานสวยคงทนและรวดเร็ว ที่สำคัญใช้พลังงานน้อยกว่าหลอด Mercury ยู วี หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลอดมีอายุการใช้งานยาวนาน ประหยัดทั้งพลังงานและค่าใช้จ่าย สีที่ได้จะสดคมชัดและยังสามารถพิมพ์บนวัสดุหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษพิเศษ พลาสติก หรือว่าฟอยล์ ระบบ แอล อี ดี ยู วี เทคโนโลยีที่ช่วยให้โรงพิมพ์ของคุณทำงานได้เร็วกว่า คุ้มค่ากว่า และคุณภาพดีกว่า MD.Machinery and Supply เทคโนโลยีการพิมพ์ครบวงจร พร้อมบริการด้วยใจเพื่อธุรกิจของคุณ